คุณวชิระคิดว่าคิดยังไงกับกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วเขาไม่อยากได้เขื่อนนี้ฮะ
คุณสิรินธรบอกอย่างนี้
ครับ สำหรับพี่น้องชาวกรุงเทพเนี่ยผมผมเข้าใจนะฮะเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยพื้นที่สีเขียวเนี่ยน้อยมาก นะครับ ในส่วนของคนพื้นที่เนี่ยก็คุยกัน อย่างที่ผมเสนอแนะเนี่ยเอาคนกรุงเทพไปช่วยเราปลูกด้วยก็ได้ไปร่วมกันอนุรักษ์ ใช่ไหมฮะ ถ้าถ้าเราบอกอนุรักษ์อนุรักษ์แต่แต่เราไม่ไม่ไม่ไปร่วมกันปลูกอ่ะ มันก็ก็ไม่ถูกแต่ว่าถามว่า ทุกคนเนี่ยต้องสร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์เนี่ยต้องร่วมกันด้วย ชาวบ้านแถวเนี้ยนะครับ รักษาป่า ผืนนี้ไว้เนี่ย เขาก็ไม่ได้ไปบุกรุกแล้ว สมัยก่อนไม่มีที่ทำกินนะครับบุกรุกกันหมด แต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ขอตรงนี้ไว้ ทุกทุกอย่างป่าป่าที่ปลูกได้แล้วก็อยู่ได้เนี่ย เขาเรียกป่าชุมชน
อืม
ป่าชุมชนก็คือใช้ชุมชนดูแล
ครับ
ชุมชนปลูก แต่ถ้าเป็นป่า ป่าไม้ธรรมชาติเนี่ย อาจจะโดนลักลอบตัดแต่ถ้าป่าชุมชนเนี่ยเขามีส่วนร่วม
ครับ
กระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ยผมกำลังชวนคนกรุงเทพ คนที่ต่อต้านนักอนุรักษ์ไปร่วมกันปลูกกับพี่น้อง ชาวบ้านที่เดือดร้อนจากผลกระทบน้ำท่วม